ทุกท่านครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าทุกคนเกิดมาต้องเคยประสบพบเจอกับอาการปวด ไม่ว่าจะปวดหนักหรือปวดเบา ซึ่งปัญหานี้แก้ไขไม่ยากเลยครับ อีกทั้งยังแก้ได้หลายวิธีอีกด้วย อาทิเช่น การทานยาแก้ปวด การพักผ่อนให้เพียงพอ แต่บางครั้งความปวดที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นความปวดหลังการผ่าตัด หรือความปวดจากโรคร้าย วิธีดังกล่าวย่อมไม่เพียงพอที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด หลายครั้งหลายคราว จึงนิยมใช้ยาแก้ปวดที่ชื่อว่า morphine ซึ่งมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงต่อตัวผู้ป่วย โครงงานของเราจึงเกิดขึ้นมาจากคำถามง่ายๆคำถามเดียวเลยครับ จะดีกว่าไหม หากผู้ป่วยไม่ต้องทรมานจากโรคและผลข้างเคียงของยา หลากหลายเคสครับ ที่ผู้ป่วยมะเร็งต้องพบเจอกับอาการคลื่นไส้และอาเจียนที่รุนแรง หลังจากได้รับการเคมีบำบัดด้วย morphine ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ปัญหาอื่นตามมาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอาการขาดน้ำ อาการอ่อนเพลีย และกรณีที่แย่ที่สุด อาจทำให้อาการที่คนไข้เป็นอยู่ แย่ลงเรื่อยๆ ทางเราจึงทำการศึกษาสารประกอบตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้าย morphine แต่ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่ามันมีฤทธิ์ในการระงับความเจ็บปวดได้มากกว่า morphine ถึง ห้า เท่า อีกทั้งยังมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ได้นานกว่าในปริมาณที่เท่าเท่ากัน สารประกอบนี้มีชื่อว่า opiorphin โครงงานของเราจึงศึกษาผลข้างเคียงด้านการอาเจียนของมัน ซึ่งผลลัพธ์นั้นเป็นไปตามคาดหวังครับ จากการทดสอบพบว่าเมื่อเทียบกัน opiorphin ทำให้อัตราการหดตัวของลำไส้เล็กลดลงและเบาลง ซึ่งเป็นสิ่งบ่งบอกที่ดียิ่งว่าตัวมันมีประสิทธิภาพดีกว่า morphine ในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ด้วยความที่สารประกอบตัวนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ปัจจุบันจึงยังไม่มีบริษัทใดที่จัดจำหน่ายและสังเคราะห์ยานี้ออกมาสักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วเราสามารถนำมันไปพัฒนาต่อยอดเป็นธุรกิจด้านการผลิตยาและเวชภัณฑ์ที่ใช้กับผู้ป่วย แล้วสร้างดีลตามโรงพยาบาลทั่วโลกได้อีกด้วย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะมอบสิ่งดีๆให้กับผู้ป่วย จะดีกว่าไหม หากผู้ป่วยจะทรมานจากโรคร้ายแรงน้อยลง พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า วงการแพทย์จะนำ opiorphin ที่มีประสิทธิภาพดีกว่า ผลข้างเคียงน้อยกว่า ไปใช้กับผู้ป่วยในสักวัน ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ